ก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่านี่กองทัพมาจ้างให้คุณพลอยรีวิวชีวิตทหารหรือเปล่า ก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าได้รับการว่าจ้างจากกองทัพไหม
อ๋อ
พื้นที่ชายแดนเนี่ยมันยากนะอยู่ดีๆใครจะเข้าไป ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตเป็นพิเศษ ไม่น่าจะสามารถบินโดรนเข้าไปหรือเข้าไปถ่ายทำรายการได้ แล้วโพสต์คลิปก่อนจะถึงวันกองทัพไทยแค่ 2 วัน และล่าสุดเธอก็ได้เปลี่ยนปกคลิป แล้วก็เปลี่ยนชื่อคลิปใหม่แล้วนะคะจาก
จากเดิม
ทหารมีไว้ทำไม มาเป็นตามติดชีวิตทหารชายแดนเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด
ยืนยันใช่ไหมว่าไม่มีการรับบรีฟจากกองทัพ
แต่เธอยอมรับว่าได้รับการสนับสนุนการถ่ายทำการเข้าไปในพื้นที่
เมื่อวานนี้พี่ถึงเข้าไปส่องแล้วเห็นบางคนบอกนึกถึงคุณชรน่ะ
ใช่พอไบร์ทเห็นข่าวนี้ไบร์ทก็นึกถึงคุณชรเหมือนกันค่ะ
คุณชรน่ะที่ตอนนั้นไปทำอะไรอ่ะ
ปลูกต้นไม้ ปลูกป่า
แล้วก็พูดถึงจริงๆพลเอกประวิตรเป็นยังไงใช่ไหม
บอกฉันใจดี ไม่เหมือน
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นดราม่าอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อมีหน้า มันมีความดุเดือดขึ้นมาก่อนจะไปว่ากันอันนี้ก็ต้องแลกเปลี่ยนกันเห็นร้อนแรงเมื่อเช้าก็สังเกตอะไรวะ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ
ใช่อะไรวะนะผมไม่ได้วะนะผมเป็นคนพูดจาสุภาพ อะไรวะ อันเนื่องมาจากอันนี้ต้องขอหยิบยืมทางเพจนี้นักสักหน่อยต้องไป
เพจ Poetry of Beach ค่ะ
ขออนุญาตนะ
ที่สรุปมาว่า
พอดีพี่ตามข่าวแล้วไม่ได้ไปตามเลยขออนุญาตเพจนี้สักนิดหนึ่งนะ
คือแฮชแท็กเนี่ยมันร้อนแรงมากใน Twitter หรือ X นะคะ ก็คือแฮชแท็กพิกกับพลอยกับแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไม ทีนี้คนก็ตั้งคำถามว่าใครคือพิกกับพลอย
อันนี้ขออนุญาตนะ
ค่ะ
มันยังไง
เพจ Poetry of Beach เขาก็เลยสรุปไว้ให้
ท่านผู้ชมฟังดีๆ
คุณพลอยหรือคุณพลอยไพลินเนี่ยอายุ 26 ปี เป็นน้องสาวของคุณพิมพิมประภานางเอกสาวค่ะ แล้วคุณพลอยเนี่ยเข้าวงการด้วยการเล่นโฆษณานะคะ
แล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องหนึ่งหลังเรียนจบนิเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เสร็จแล้วผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยว แล้วก็เปิดช่องที่มีชื่อว่าพิกกับพลอย
แล้วคอนเทนต์ก็มีทั้งในประเทศต่างประเทศคนก็ชื่นชมลักษณะสายลุยไม่ห่วงสวยสดใสเป็นธรรมชาติ
ก็ดูเพลินๆนะคะ ยอดผู้ติดตามใน YouTube 1.2 ล้าน Facebook 1.9 ล้าน TikTok 1 ล้าน IG 8 แสนกว่า
นอกจากนี้ยังเขียนหนังสือเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนเป็นต้นว่าวิชาการเดินทางหลังเลิกเรียน นี่เธอเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวที่ประสบความสำเร็จ ปรากฏ 16 มกราคมที่ผ่านมาน้องไบรท์
ช่องพิกกะพลอยโพสต์คอนเทนต์เรื่องทหารมีไว้ทำไม EP 1
โดยพลอยพาไปตามติดภารกิจทหารไทยที่ชายแดนซึ่งซีรีส์นี้
มีทั้งหมด 3 EP ค่ะ ก็คือไปติดตามที่ชายแดนเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ชายแดนอีสานเขาพระวิหาร แล้วก็ชายแดนใต้คือยะลากับปัตตานี
Poetry of Bit ขออนุญาตอีกทีหนึ่งเขาสรุปว่า EP แรกพลอยพาไปกินนอน3 วัน 2 คืนกับทหารไทย
ที่ชายแดนไทยพม่าที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งต้องรับมือทั้งคนข้ามแดนผิดกฎหมายลักลอบค้าไม้ลักลอบค้ายา แล้วเธอก็สวมเครื่องแบบทหารร่วมลาดตระเวนแล้วก็ยังมีต้าอู ศิลปินวง Last One ซึ่งเป็นทหารมาร่วมทริปด้วย โดยเพิ่งเข้ากรมเมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมา แล้วดราม่ามันยังไงเพื่อที่ออฟบิเขาสรุปให้นะ
จุดเริ่มต้นของดราม่าก็คือมันเริ่มขึ้นเมื่อคลิปนี้เนี่ยถูกนำไปโปรโมทผ่านเว็บไซต์รัฐบาลไทย เพจโฆษกกระทรวงกลาโหม ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับทหารนะคะ แล้วบางเพจเนี่ยเหมือนกับมีการขอความร่วมมือให้หน่วยงานในกองทัพช่วยกันแชร์คลิปที่คุณพลอยทำขึ้น
แล้วปรากฏว่าคลิปนี้
คือมีคนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเป็นพัน
ชื่นชม
ชื่นชมคุณพลอยที่ตาสว่างเป็นคนรุ่นใหม่หัวใจรักชาติบางคนก็ชมคุณพลอยที่ออกมาปกป้องทหารแล้วก็ชักชวนกันให้ไปบอกพวก ที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของความคิดเห็นนะคะประมาณว่าเนี่ยพลอยอยู่ฝั่งเรารีบไปบอกเร็วก็คือพูดง่ายๆเอาคุณพลอยกับการทำคลิปไปโยงเข้ากับการเมืองอะค่ะประมาณว่ากำลังตอกหน้าคุณทิมพิธาอยู่เห็นไหมเนี่ยทหารมีไว้ทำไม
อ๋อ แล้วปรากฏว่ายังไง
คือพอคลิปเป็นไวรัลอะค่ะก็เลยมีความเห็นที่แตกต่างแล้วก็ตั้งคำถามว่าคุณพลอยตีโจทย์ผิดไหมเพราะว่าประโยคที่ว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยจริงๆประชาชนตั้งคำถามนี้เพื่อที่จะยิงตรงไปยังทหารที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองใช้งบประมาณกองทัพที่อาจจะไม่โปร่งใสนายพลล้นประเทศทหารทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการสีเทาเอาพลทหารไปทำงานรับใช้ที่บ้านทหารชั้นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของประโยคทหารมีไว้ทำไม
อ๋อประมาณว่าไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ฐานที่ทำงานปฏิบัติการ
ระดับปฏิบัติการน่ะอันนี้ประชาชนเขารู้ดีว่าเป็นชั้นผู้น้อยทหารชายแดนยากลำบากยังไงเงินเดือนน้อยยังไงเสี่ยงอันตรายยังไงถูกเอารัดเอาเปรียบยังไงประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่กังขาในอุดมการณ์ในความมุ่งมั่นของทหารกลุ่มนี้
อ๋อ อืม
แต่ทุกครั้งที่ประชาชนตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยคือเหมือนกับกองทัพมักจะเอาความยากลำบากของทหารชั้นผู้น้อยนี่แหละเอามาเป็นเกราะป้องกันปกป้องตัวเองเป็นเครื่องมือตอบโต้เหมือนกับคลิปของคุณพลอยคนก็มองว่ากำลังทำหน้าที่เป็นเกราะให้กับทหารอยู่
อ๋อ
เนี่ยค่ะแล้วบางคนก็เลยบอกว่าถ้าประโยคนี้ว่าทหารมีไว้ทำไมมันดูเหมือนการเหมารวมจนทำให้ทหารหลายคนที่ไม่เกี่ยวข้องรู้สึกเจ็บปวดหรือน้อยใจก็ต้องขออภัยด้วย
อันนี้คนที่เม้นใช่ไหม
แล้วก็หวังว่าในอนาคตคงจะมีการจัดสรรสวัสดิการเงินเดือนอาหารและความเป็นอยู่ที่ดีให้ทหารทุกคน
อ๋อมิน่าเมื่อวานนี้พี่ถึงเข้าไปส่องแล้วเห็นบางคนบอกนึกถึงคุณชรน่ะ
ใช่พอไบร์ทเห็นข่าวนี้ไบร์ทก็นึกถึงคุณชรเหมือนกันค่ะ
คุณชรน่ะที่ตอนนั้นไปทำอะไรอ่ะ
ปลูกต้นไม้ปลูกป่ากับ
แล้วก็พูดถึงจริงๆพลเอกประวิตรเป็นยังไงใช่ไหม
บอกฉันใจดี ไม่เหมือน
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นดราม่าอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อมิน่าแล้วยังไงต่อ
อ่ะอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งนะคะ ประโยคทหารมีไว้ทำไม และก็มีคนตั้งข้อสงสัย ว่านี่กองทัพมาจ้างให้คุณพลอยรีวิวชีวิตทหารหรือเปล่า ก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าได้รับการว่าจ้างจากกองทัพไหม
อ๋อ
พื้นที่ชายแดนเนี่ยมันยากนะอยู่ดีๆใครจะเข้าไป ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตเป็นพิเศษ ไม่น่าจะสามารถบินโดรนเข้าไปหรือเข้าไปถ่ายทำรายการได้
อืม
แล้วโพสต์คลิปก่อนจะถึงวันกองทัพไทยแค่ 2 วัน
อืม
ทีเนี้ยในมุมของแฟนๆก็เลย
คือจริงๆเข้าไป
เหมือนกับ
จ้างก็ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ต้องบอกว่าจ้างประมาณนั้นแหละ
เอาตรงๆใช่ไหมคะ
เอายังไงต่อยังไงต่อนะ
คือแฟนๆของคุณพลอยพอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าคุณพลอยได้รับการว่าจ้างแล้วทำคลิปออกมาเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เนี่ยก็ผิดหวังในตัวคุณพลอยในส่วนหนึ่งนะ
แต่มันก็มีมุมหนึ่งนะ
ที่บอกว่ามันไม่น่าใช่การจ้างหรอกมันน่าจะเป็นแค่การขอความร่วมมือเข้าไปถ่ายทำมากกว่าเพราะว่าก็จะเห็นว่าคุณพลอยก็ดูลำบากใจ
อืม
กับคนที่อวย แล้วเธอเข้าไปตอบคอมเมนต์หนึ่งที่เหมือนกับเข้ามาอวยเนี่ยประมาณว่าไม่ใช่นะคะ นี่
อืม
คือบางคนเนี่ยก็เชื่อว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าคุณพลอยไม่ได้สนใจข่าวสารบ้านเมืองมากพอก็เลยอาจจะไม่เข้าใจบริบทคำว่าทหารมีไว้ทำไมไหม แล้วคอนเทนต์ของเธอเนี่ยมันกลายเอามาเป็นเครื่องมือ
อืม
โฆษณาชวนเชื่อกองทัพเพจทหารกับ IO ก็พากันมาโหนคลิปของคุณพลอย
อืม
อันนี้คือเป็นประเด็นดราม่าจุดเริ่มต้นนะคะ
อืม
ทีนี้คำชี้แจงจากคุณพลอยคุณพลอยว่ายังไงคุณพลอยเนี่ยมาคอมเมนต์ชี้แจงเอาไว้ใต้คลิปนะคะบอกว่าที่มาที่ไปก็คือคุณพลอยเนี่ยได้คุยกับทหารชายแดนใต้แล้วก็รู้ว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจน้อยใจเจ็บปวดกับประโยคที่คนตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไม
อืม อืม
คุณพลอยก็เลยอยากคิดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอการทำงานของทหารชายแดนจริงๆแต่ว่าเธอก็ยอมรับว่าเธออาจจะลืมไปว่าไอ้ประโยคนี้ทหารมีไว้ทำไมมันตีความได้หลายมุมมอง
อืม มันเป็นคำที่ค่อนข้างจะเป็นการเมือง
ดังนั้นก็เป็นความผิดพลาดของเธอเองด้วยที่เอาประโยคนี้มาใช้
อืม
และล่าสุดเธอก็ได้เปลี่ยนปกคลิปแล้วก็เปลี่ยนชื่อคลิปใหม่แล้วนะคะจาก
จากเดิม
ทหารมีไว้ทำไม
อืม
มาเป็นตามติดชีวิตทหารชายแดนเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด
ยืนยันใช่ไหมว่าไม่มีการรับบรีฟจากกองทัพ
แต่เธอยอมรับว่าได้รับการสนับสนุนการถ่ายทำการเข้าไปในพื้นที่การประสานงานเข้าไปดูในส่วนที่ประชาชนทั่วไปดูไม่ได้และก็มีการช่วยตรวจสอบคลิปบางส่วนที่เผยแพร่ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ประเด็นที่คนตั้งข้อสังเกตนอกจากชื่อ ทหารมีไว้ทำไมเนี่ย มันยังมีประเด็นซึ่งจู่ๆ Facebook ของทหารดูเหมือนจะพร้อมใจกันแชร์คลิปและติดแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไม
ทหารมีไว้ทำไม มีทหารไว้ทำไมอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็ขอบคุณพลอย
ใช่ที่ผลิตคลิปแบบนี้ออกมา แล้วก็บอกว่าน้องพลอยเนี่ยพาไปตามติดความเป็นอยู่การปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนของพี่ๆทหารกองทัพบกที่อยู่ที่ชายแดนที่พวกเขาเสียสละเพื่อชาติและปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความสามารถเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารด้วยนะคะแล้วก็แปะลิงก์เอาไว้อะค่ะให้ได้ไปดูกัน
นี่ก็เป็นดราม่าเกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ